ก็สวัสดีครับผม พบกันอีกเช่นเคยกับช่องKhnMeuxng TOYนะครับ อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่สองนะครับสำหรับตัวขนมนะครับผมที่โอเดนย่านะครับไป X กับทางโอโตรินะครับผมก็ อี พี นี้ก็ก็ยังต้องตามหานะครับผมลายหายากกันอีกเช่นเคยนะครับผม ขอเป็นการเสียเวลาครับผมสำหรับ อี พี ที่สองนี้ไปดูกันดีกว่านะครับผมว่าวันนี้เราจะได้ ตัวไหนกันบ้างนะครับ นี่ขออนุญาตแกะก่อนเลย อ่าเมื่อ อี พี แรกนะครับมันจะมีอยู่ซองหนึ่งครับเราจะได้ อ่าเหมือนแบบได้มาสามใบนะครับไม่รู้ว่า อี พี นี้จะได้เหมือน อี พี ก่อนหรือเปล่านะครับผม ก็เดี๋ยวมาแกะลุ้นกันครับ ตอนนี้ผมก็แกะออกมาจากตัวห่อทั้งหมดแล้วนะผมก็ ยี่สิบสองถุงนะครับผมยี่สิบสองห่อเริ่มจาก อันแรกกันดีกว่าครับนี่ ลุ้นอันนี้ได้ใบใหญ่แล้วก็ใบเล็กนะครับผมนี่ครับ โอ้โหเปิดมาก็ได้พิเศษมาแล้วครับผมแต่ว่ายังไม่ได้พิเศษแบบสุดๆนะครับอันนี้เป็นเหมือน อาร์ อาร์ มั้งครับผมอีกใบหนึ่งก็นี่เป็นเบจิต้านะครับ นี่ได้เป็นใบใหญ่ทั้งหมดสองใบครับ นี่มันลุ้นกันครับผม ใบแรกเราได้ปุ๊บนี่ ที่สอง นี่เป็นใบใหญ่สองใบเหมือนกันครับ นี่ นี่ใบใหญ่สองใบครับผม โอ้ซ้ำซ้ำซ้ำ ทำไมรอบนี้ได้แต่ตัวซ้ำๆนี่ก็ ทำไมไม่มีแบบ สีวิบวับวิบวับมาให้สักใบหนึ่งได้มาแค่เพียงใบเดียวครับ โอ้โห มีไหนกันหมดมีไหนกันหมด นี่เราได้อีกใบมาแล้วครับ แน่ใบที่สองครับผมใบที่สาม แต่ว่าเรายังไม่ได้เป็น ตัวที่เป็นสีทองนะครับ นี่สี่ โอ้ห้านี่ได้แล้วครับ ก็เป็นใบเดียวกันนะแต่ว่าจะเป็นขนาดเล็กและใหญ่นะครับ แต่ว่าตัวเลขเนี่ยจะต่างกัน อันนี้เลขสิบเอ็ด อันนี้เลขเจ็ดครับผม ก็นี่เลย ตอนนี้ได้มา อยู่ก้อนนี้ครับผม ห้าใบแล้วครับ เหมือนมันล็อกมานี่แหละครับนี่ ไม่วิบวับ แน่นี่เราได้วิบวับมาแล้วครับ เป็นลายเหมือนคล้ายๆมันกระจกนะครับ ได้มาอีกใบแล้วครับนี่ โอ้โหรอบนี้เราได้เยอะกว่ารอบที่แล้วนะครับผม นี่ครับ โอ้ นี่หนึ่งสองหกตอนนี้เราได้มาทั้งหมดหกใบแล้วนะครับ ก็ยังไม่ทอง โอเค นี่ วันนี้ก็ได้มา เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะครับว่าได้ซ้ำหรือเปล่านะครับ จัดเรียงแป๊บนึงครับ มาเรียงให้หมดนะครับก็ซ้ำเนี่ยผมซ้ำอยู่ สามใบนะครับผมจะมีใบนี้ซ้ำหนึ่งนะครับผมแล้วก็สอง สามที่ซ้ำนะครับนอกนั้น สำหรับล็อตเนี่ยที่ผมแกะสองห่อนะครับ ไม่ซ้ำนะครับแต่ ต้องเอาไปรวมกับล็อตเก่าที่ผมได้แกะไปเมื่อที่แล้วนะผม เดี๋ยวขออนุญาต รวมล็อต เก่าก่อนนะครับผมจะได้รู้ว่าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของล็อตเก่านะครับที่ อี พี ที่แล้วผมได้ทำการ แกะได้มานะครับผมนี่ เดี๋ยวขออนุญาตเอามารวมกับ ที่เปิดได้รอบนี้แล้วกันนะครับผม การแกะ ออกมานะครับแล้วก็ทำมาเรียงกับกองเดิมที่ผมเคยได้นะครับสรุปแล้วซ้ำนะผมนี่ ก็ค่อนข้างที่จะไม่เยอะนะครับผมการซ้ำของผมเนี่ยถือว่าโชคดีเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ พอๆกับ คลิปแรกที่ผมรีวิวนะครับการซ้ำเนี่ยพอๆกันเลยครับเหมือนเขาจะ ไม่รู้ว่าโชคดีหรือเปล่านะครับผม แล้วก็นี่พวกเหรียญเล็กๆนะครับก็ได้มาเพิ่มอีก หนึ่งเหรียญนะครับผมจากเดิมที่มีอยู่ทั้งหมดสามเหรียญนะครับผม โอเคส่วนเหรียญใหญ่ๆก็นับรวมกอง ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ ถือได้ว่า มา ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็ น่าจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่รู้ว่าจะตามเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีหนึ่งครับ ถ้ามีโอกาสได้ไปก็น่าจะจัดมานะครับผม โอเค คลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่สองนะครับผมก็ได้มา ถือว่าคุ้มนะครับผมได้ตัวแบบเป็นสีพิเศษแบบเนี้ยมาก็เพิ่มมาอีกหกตัวนะหกใบ ก็คุ้มครับผมได้มาหกใบ โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครมีคำถามอะไรหรือใครได้แบบ ผมว่าคนที่ได้ครบเนี่ยน่าจะยังไม่มีนะครับผม หรือว่ามีเนี่ยก็มาบอกกันได้นะครับผมว่าได้ครบแล้วแต่ว่าเท่าที่ดูในกลุ่มเนี่ยน่าจะยังไม่ครบกันนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ครับผม ไปแล้วครับเจอกันครับ สวัสดีครับ